Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke,
อะไรลูก
จังหวัดยะลา นราธิวาสครับ
จังหวัดยะลา นะคะ ดูจากตรงนี้คือจังหวัดยะลานะคะ จังหวัดยะลาอำเภอที่อยู่ใต้สุดเลยคืออำเภอ
อำเภอเบตง
อ่าอำเภอเบตงนะคะ อ่าเหนือได้แล้วใต้ทราบแล้วต่อไปมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตะวันออกเฉียงเหนืออ่าจังหวัดที่อยู่ สุดแดนเลยนะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีนักเรียนดูดูแผนที่ใน PowerPoint ครูประกอบด้วยนะคะอุบลราชธานีมีอำเภอนะคะที่อยู่ชิดนะคะชายแดนเลยนะคะคืออำเภออะไรลูก อำเภออะไรคะ อำเภออะไรลูก
อำเภอโขงเจียม
โขงเจียมนะคะโขงเจียมนะคะอ่ะต่อไป ฝั่งตะวันตกนะคะถ้าลากจากเส้นตรงนี้นะคะ จังหวัดที่มันอยู่ตะวันตกสุดเลยคือจังหวัดอะไรลูก
แม่ฮ่องสอน
อ่าแม่ฮ่องสอนนะคะแม่ฮ่องสอนที่อำเภออะไรลูกอยู่ตรงนี้
แม่สะเรียง
อ่าอำเภอแม่เสรียงนะคะ อันนี้คือตามแผนที่นะลูกนะคะถ้าเราลากเส้นตรงมาจุดตัดนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเขาบอกว่าเอาเป็นทิศนะคะทิศที่แบ่งแล้วนะคะโอเค ภาคเหนือคือเชียงรายภาคใต้คือยะลาภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออุบลราชธานีภาคตะวันตกเขาให้เป็นจังหวัดกาญจนบุรี นะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะถ้าสมมุติให้เทียบตามภาคนะคะ จังหวัดที่อยู่ตะวันตกสุดเลยก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะแต่ให้เทียบตามเส้นละติจูดลองติจูดเป็นจุดตัดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะที่อำเภอแม่เสลียงนะคะ ถ้าเป็นกาญจนบุรีตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอสังขคีรีนะคะสังขคีรี นะคะอ่ะจากในแผนที่นี้นะคะก็จะมีแถบสีที่ที่แบ่งโซนอำเภอ แบ่งโซนภูมิภาคนะคะทั้งหมดหกภูมิภาคก็คือจะมีภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ นะคะทีนี้นะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจัง